หน้าฝนแบบนี้อีกหนึ่งโรคที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือโรคไข้มาลาเรียนะคะสำหรับโรคนี้เนี่ยเกิดจากยุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรคค่ะซึ่งยุงก้นปล่องจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าซะส่วนใหญ่นะคะดังนั้นผู้ที่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่มีไร่มีสวนติดกับเขตพื้นที่ป่าประชาชนที่อาศัยในเขตพื้นที่ป่าหรือว่าแนวชายแดนตลอดจนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารลาดตระเวนตามแนวชายแดนรวมถึงประชาชนที่เป็นสายเดินป่านะคะต้องเฝ้าระวังค่ะถ้าหากกลับมาจากป่าระยะเวลา สิบถึงสิบสี่ วันแล้วมีไข้หนาวสั่นปวดหัวเป็นพักๆมีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารให้รีบไปหาหมอทันทีนะคะเพราะเสี่ยงที่จะเป็นโรคไข้มาลาเรียค่ะโดยหมอก็จะมีการตรวจหาเชื้อด้วยการเจาะเลือดนะคะถ้าหากว่าพบเชื้อมาลาเรียก็จะได้รับยาและควรกินยาตามที่หมอสั่งแล้วก็ต้องมาตรวจเลือดซ้ำตามที่หมอนัดนะคะถ้าไปหาหมอได้เร็วเราก็จะรักษาอาการได้เร็วแต่ถ้าไปหาหมอได้ช้าผู้ป่วยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเช่นภาวะมาลาเรียขึ้นสมองภาวะปอดบวมน้ำภาวะไตวายซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะสำหรับประชาชนเมื่อต้องเข้าป่าหรือไปในพื้นที่เสี่ยงก็ควรป้องกันตัวเองค่ะด้วยการสวมเสื้อผ้าปกคลุมแขนขาให้มิดชิดใช้ยาทากันยุงหรือว่าจุดยากันยุงนะคะเมื่อต้องนอนค้างคืนในป่าก็ควรพกมุ้งไปด้วยมุ้งจะต้องอยู่ในสภาพดีไม่มีรูขาดรวมทั้งนำมุ้งไปชุบสารเคมีที่มีฤทธิ์ไล่และฆ่ายุงหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ